สวัสดีค่ะโอ้ยแบรนด์นี้เขาสวยจริงๆใช่ไหมคะพี่
ทีวีใช่ไหมครับ
อ่ะค่ะทีวี
<laughs> ถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับถูกใจ
<laughs> ทุก
ถูกใจนะฮะ
ถูกใจครับ
ทีวีใช่ไหมคะ
ครับทีวีครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะก็แบรนด์ Aquanatic นะคะก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะเป็นแบรนด์ไทยเป็นแบรนด์ของคนไทยแล้วก็เป็น number one LED TV กันอีกด้วยนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่แบบว่าเป็นแฟนคอบอลนะคะที่บอกว่าช่วงเนี้ยจะดูบอลนะก็อยากจะแนะนำเรานี้เรามี 2 รุ่นค่ะก็คือเป็นรุ่น 50 นิ้วแล้วก็ 55 นิ้วนะคะก็นอกจากแบรนด์ของเราเนี่ยจะมีมายาวนานกว่า 32 ปีแล้ว
ครับผม
เราก็ยังมีเขาเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆอีกด้วย
อ๋อมีเยอะใช่ไหมฮะ
มีเยอะมากค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเอาใจสำหรับคอบอลโดยเฉพาะค่ะ
อ่ายังไง
เพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะมีคือตัวไฮไลท์พิเศษเลยก็คือ
ค่ะ
ครับ
ตัว 55 นิ้วก็คืออยากจะให้ดูแบบว่า
อืม
จุกันเลยก็คือภาพเสียงคมชัด
ค่ะ
นี่นะฮะ
มากๆนะคะเป็นแบบ
ยกราคารองแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
เออ
ใช่
นี่
ใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ ราคา
อันนี้จะเป็นราคาของ 50 นิ้วนะคะ
เอา
อ๋อ
50
กลัว
ตัวล่าง
นิ้วที่อยู่ด้าน
ลูกค้าไม่
ตัวล่าง
ล่าง
เห็นเอาตัว
เหรอฮะตัวล่าง 50
ใช่ใช่
ล่างโอเ
นิ้ว
50 นิ้วค่ะตัวนี้นะคะก็ทั้ง2รุ่นเลย50กับ55นิ้วนะ
ค
ครับผม
คะก็ตัวนี้มันจะมีความพิเศษก็คือตรงรีโมทค่ะ
ยังไงคะยังไง
อ่า
จะเป็นรีโมทแบบว่าเป็น magic
อ่าอ่า
remote นะคะก็คือสามารถสั่งผ่านเสียงสั่งเสียงผ่านรีโมทได้เลยตัวนี้
ให้กล้องดูรีโมทชัดๆนิดนึงนะฮะ
อย่างเช่นเวลา
อ่า
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะจะมีแอปพลิเคชันอย่างเช่นYouTube Netflix นะคะที่รองรับอยู่แล้วก็รวมไปถึง Google ด้วยสมมุติว่าเวลาเราจะ search หาข้อมูลนะคะก็สามารถสั่งเสียงผ่านรีโมทได้เลย
ค่ะ อ่า
ก็คือสะดวกสบายนะคะใช่ค่ะ
สะดวกมาก
อืม
ก็จะดูหนังฟังเพลงหรือว่าจะดูบอลแบบนี้ก็คือสะดวกสบายมากๆคือ
สบายเลย
ทันสมัยขึ้นนะครับ
มีตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น
ปกติดูบอลที่บ้านไหมคะหรือออกไปดูบ้าน
ใช่
ก็ออกไปดูข้างนอกครับ
ที่ไหนคะ
เอาไปดูข้างนอก
อ๋อดูข้างนอกนอก
ครับ
แถวไหนคะแถว
คือหน้าบ้าน
เอาหน้าบ้านครับหน้า
หน้าบ้านอ๋
ยกทีวีออกมาวางหน้าบ้านนะ
บ้านใช่ครับ
อ
ฮะ
ค่ะวันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะก็คือราคาลดพิเศษอย่างรุ่นนี้ค่ะจะเป็น
ค่ะ
50 นิ้วนะคะตัว
อ่า
อืม
นี้ก็จะเป็น 50 นิ้วตอนนี้จากราคาปกติ 16,990 บาทวัน
อ่า
ค่ะ
นี้วันเดียวเท่านั้นเลย
ลืมราคานี้ไปซะ
โอ้โห
ลืมราคานี้เลย
เดี๋ยวนะคะจาก16,000
จะ เหลือ
ใช่
เหลือ
8,990 บาทค่ะ
โอ้
โอ้โ
8,990 บาท
คุ้มมากนะครับคุ้ม
ใช่
ห
มากแล้วครับราคานี้
ราคานี้เลยแต่ถ้าใครที่อยากจะดูแบบว่าเอาหน้าจอใหญ่ๆขยับขึ้นไป55 นิ้ว
อ่า
ค่ะ
ก็จะเป็นราคาจาก 19,990 บาทลดเหลือ 11,990 บาทลดอีกค่ะ
อ่
ฮะ
เพราะว่ามีติดตรงนั้น
า
ลดเพิ่มอีก 1,000 บาทเฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะเหลือ
โอ้โห ค่ะ
19,990 บาทค่ะ
ลดไป 9,000 บาท
โอ้โห
ใช่ครับ
ลดไป 9,000 บาท
ลดไป
ลดเยอะมาก
วันนี้นะวันนี้วัน
9,000 บาทนะฮะ
วันนี้วันเดียว
เดียวเท่านั้น
วันนี้วันเดียวนะฮะ
ด้วย สุดยอด
ถ้าวันอื่นไม่แน่ใจ
เอาวันอื่นไม่แน่ใจ
เฉพาะวันนี้
และยังไม่หยุดแค่นั้นใช่ไหมยังไม่หยุดแค่
ทำไม
ค่ะ
นั้นเรา
คะ
ยังมี
มี
มีของแถมด้วยค่ะ
อะไรนะฮะ
อ่า
เฉพาะรุ่น 55 นิ้วนะคะ
ค่ะ
มีอะไรนะครับ
นี่เลย
สำหรับท่านแรกใช่ไหม
รุ่น 50
แถมบอลไม่ใช่
ฮะอ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
<laughs> อ่ะ
อันนี้ค่ะลำโพง มูลค่า 1,500 บาทเป็นลำโพงบลูทูธค่ะ
อ่า
มูลค่า
ค่ะ
1,500 บาทเมื่อกี้ลดไปแล้วเท่าไหร่นะ
1,500บาท
9,000 บาท
9,000 บาท
ลด9,000ไปแล้ว
9,000 ใช่ก็คือสำหรับคนที่ซื้อรุ่น
อ่า
55 นิ้ว
ค่ะ
รุ่นด้านบนค่ะ
รุ่นด้านบน
ผ่านออนไลน์
อ่า
ท่านแรก
ท่านแรกด้วยนะฮะ
ท่านแรกและเร็วที่สุดต้องชำระเงินด้วยนะคะ
ท่านแรก อ่ะ
ได้ไปดินเนอร์กับ
ท่านแรก
ใครที่ดู
น้องไอ้ยไม่ใช่
เออ
อยู่
ไปด้วยไป <laughs> ไปแล้ว
<laughs>
พร้อมกับนี้เลยนะคะลำโพงบลูทูธของเรา
ค่ะ
1,500 บาท อันนี้คือ
อ่า
ให้เลย
ให้เลย
และยังมี
คือจริง ๆแล้วของแถมกับส่วนลดเนี่ย รวมกันนะก็ประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วนะ
ใช
ซื้อ
เยอะ
่ ซื้อ
ทีวี
มากใช่ค่ะ
ทีวี
10,990 บาท
คุ้มมาก
ใช่แล้วก็รับประกัน 3 ปีด้วย
โอ้โห
โอ้โห
แบรนด์ของคนไทยนะคะ
เรียกได้ว่าฟรีดีกว่า
จริงค่ะ
เป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยยังไงก็
สุดยอด
ใช่ฝากแบรนด์นะครับ
ฝากอุดหนุนแบรนด์ของคนไทยด้วยนะคะ
ใคร
ได้ฮะ
ใครเร็วสุดตอน
อ่ะ
ค่ะ
นี้
ราคากันอีกสักรอบหนึ่งที่
อ่ะ
ค่ะ
ขนาดเท่าไหร่นะ55 นิ้ว
ค่ะ
50อันนี้ 50 นิ้ว
อันนี้ 50
50 นิ้วที่
50 นิ้วราคานี้เลยค่ะ
นิ้ว
เหลือ 8
8,990
8,990 บาท
นะฮะแต่ถ้าเป็น
ใช่ค่ะ
55 นิ้วด้านบนนะฮะ 1,990 บาทนะฮะย้ำราคากันอีก
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
และ
รอบหนึ่ง
รุ่นนี้เดี๋ยวมีของแถมให้ด้านหลังค่ะ
เฮ้ยแถมให้อีก โอ้โห
คุ้มมากๆนะครับคุ้มมากๆช่วงนี้
ช่วงนี้หน้าเลยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝน
ใช่ค่ะ
แถมให้เลยล่มนะคะ
แถมร่มให้ด้วย
ค่ะ แถมล่มให้ด้วยค่ะ
นะฮะ
เออ